ไปพี่น้องวันนี้ซื้อหอยแดงมาเขาเป็นหอยแข็งไม่หอยแดงไงเนี่ยมานึงมาหนึงแดงอันนี้นะเจอกันซีฟิลิมเบิงึงมันจะเป็นยังไงซีฟิ้์นะกับเจีวขิงพี่น้องกินที่ดอกพี่น้องผมมีพักด้วยนี่เลยไปตลาดแล้ว ชับดูวองร้ออีกด็นหมมันข,ขาวๆแดงๆนะบุ้งหัวหอยเอียงนะนซื้อมานบ่งหัวละกว่า,วาขายกับหนึงนะซิบก่ 这样这样 จะไ,ไ,ได้ไปซื้อมาเห็นเห็นยำกินก่อนหนะเดี๋ยวซื้อมาเห็นยำแ่บๆกินก่อนซื้อมาจะก,กัดเห็นนะแฉบอยู่เรีพี่นอะจิบกินมนอะไรก็บิดดได้เนี่ย ที่ว่าเรื่องเง่ยบสุภาพมันมีหลายเรื่องหมดเรื่องหัวเรถจะเริ่มต้นเรื่องอย่างนี้ แ้วเฮ็ดเฮ็ดน้องทำสุดท้ายละโอ้ยละเฮ็ด,ด,ดละพ,พี่น้องเป็ <c oughs> นใจหัวเฮ็ดให้ไ,ไหม่ได้เลยอกกินจุดเบิร์ตใน่น้าตะกี้เต็มถาดเนี่ยเออกินอิ่มแล้วเดี๋ยวเช็คเบิรงดันบบได้ถ่ายเปิดโฟนไว้สื่อๆโอ้ยจะได้ไม่ถ่ายไม่ได้เนี่ยพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนนะนะหัวหอ,อนึงถึงจัดไม่อยอมรึเปล่าจะออกไหมหรอ,อตุกตาย,ยัางออกมาโอเคได้พี่น้องเด้ ไม่หน่าไปซื้อมาใหม่มีเห็ดน,นั่นย้ำแ่บแทบสำหรับคลิปนี้ขอเคขอบใจพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านเดอ้อเนี่ยที่กดไลค์กดแชร์ให้หลักกิตติต,ตามผ่านทุกผักสอนมาตลอด3-4ปีมาเนี่ยป็ยังง่บพานขอบใจทุกท่านที่สนับสนุน นุนกันตลอดแต่ว่านุนก็บพ่ขึ้น<ม>พี่น้องโอเคขอบใจไว้ทุกคนเด้อเนี่ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็คือขอเอ้ยว่า,าสบายดีพี่น้องบายบาย